ตำนานแห่งเมล็ดกาแฟ เรื่องเล่าของคันดีและฝูงแพะเริงระบำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ที่ราบสูงอันห่างไกลและเขียวขจีของประเทศเอธิโอเปีย เมื่อราวศตวรรษที่ 9 มีชายหนุ่มคนเลี้ยงแพะนามว่าคันดี คันดีใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ในทุกๆวันเขาจะต้อนฝูงแพะออกไปหาอาหารตามไหล่เขา และนั่งเป่าขลุ่ยอย่างสบายใจใต้ร่มไม้ วันหนึ่งคันดีเห็นความผิดปกติของฝูงแพะของเขา หลังจากที่พวกมันเนี่ยพากันไปกินผลไม้สีแดงจากพุ่มไม้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ฝูงแพะที่เคยสงบเสงี่ยมก็ครึกครื้นน่าประหลาดใจ กระโดดโลดเต้นไปไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ราวกับกำลังเริงระบำอย่างมีความสุข คันดีเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์เนี่ยอยู่หลายวัน และพบว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งที่มันไปกินผลไม้สีแดงจากพุ่มไม้ประหลาด ด้วยความสงสัยนะ ในที่สุดเขาก็ไปกินเบอร์รี่สีแดงทุกคน และหลังจากที่กินเข้าไป เขาก็รู้สึกว่ามีพลังงานพุ่งพล่านในร่างกาย ความเหน็ดเหนื่อยก็หายไป เขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าและมีชีวิตอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน คันดีตื่นเต้นกับการค้นพบครั้งนี้มาก เขาร้องรำทำเพลงและเต้นรำไปกับแพะของเขาอย่างมีความสุข ตกเย็นมาครับ ตอนแพะกลับบ้าน เจอภรรยา ภรรยาเห็นสามีกลับมาด้วยท่าทางที่ดีใจครึกครื้นผิดปกติ จึงถามว่าแกไปทำอะไรมานี่ คันดีก็ตอบไปว่า ฉันกินผลไม้สีแดงอันนี้ ภรรยาจึงแนะนำให้เขานำผลไม้นี้ไปให้ท่านเจ้าอาวาสดูที่อารามใกล้ๆ เผื่อว่าจะเป็นของขวัญจากพระเจ้า คันดีก็เห็นด้วย จึงเดินทางไปยังอารามและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ท่านเจ้าอาวาสฟัง แต่ทว่าท่านเจ้าอาวาสกลับไม่เชื่อและไม่พอใจ ทำนองว่าผลไม้เบอร์รี่เนี่ยเป็นผลงานของปีศาจที่มอมเมาให้ผู้คนหลงระเริงด้วยความโกรธเจ้าอาวาสท่านก็เลยขว้างเบอร์รี่เข้ากองไฟไปเลยครับ เอาละครับ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อผลไม้สีแดงสัมผัสกับความร้อนในกองไฟ เปลือกของมันค่อยๆแห้งและแตกออก ทำให้เห็นเมล็ดที่อยู่ข้างใน และเมื่อเมล็ดนั้นถูกความร้อนคั่วไปเรื่อยๆ กลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เคยมีใครได้กลิ่นมาก่อนมันเริ่มโชยออกมาจากกองไฟ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมช่างทรงพลังและเย้ายวน ทำให้ภิกษุรูปอื่นๆที่อยู่ในอารามนี่พากันออกมาว่าเกิดอะไรขึ้น พวกท่านต่างตกตะลึงกับกลิ่นที่หอมกรุ่นนี้ เมื่อไฟมอดลงเนี่ยเหล่าพระภิกษุก็ได้ช่วยกันเขี่ยเมล็ดกาแฟสีน้ำตาลที่ถูกคั่วนะ คั่วเข้ม คั่วเข้ม ออกมาจากเถ้าถ่าน ด้วยความเสียดายและสงสัย ก็เลยเอาไปบดแล้วก็มาผสมน้ำร้อนเพื่อดื่ม กลายเป็นกาแฟแก้วแรก อเมริกาโน่ ผลลัพธ์ที่ได้คือเครื่องดื่มสีดำที่ดำสนิทส่งกลิ่นหอมไปทั่วอารามคืนนั้น เหล่าพระภิกษุที่ได้ดื่มจากเมล็ดกาแฟพิเศษนี้ ต่างก็สวดมนต์กันทั้งคืน ไม่มีง่วง ก็ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเครื่องดื่มสีดำเนี่ยก็กลายเป็นของล้ำค่าประจำอารามไปเลย และก็ถูกขนานนามว่าเป็นของขวัญจากสวรรค์ที่ทำให้พวกท่านตื่นตัวและมีสมาธิในการปฏิบัติธรรม เรื่องราวจากการค้นพบของคันดีและฝูงแกะเริงระบำได้เผยแพร่ไปจากอารามสู่หมู่บ้าน จากเอธิโอเปียข้ามทะเลแดงสู่คาบสมุทรอาหรับ และเดินทางต่อไปยังยุโรปและทั่วทุกมุมโลก กลายเป็นเครื่องดื่มที่ผู้คนหลงรักและขาดไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ครับ ที่เรารู้จักกันในนามว่ากาแฟนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของกาแฟนั่นเองครับ ฝากติดตามช่องน้องใหม่ของเราด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ให้เราด้วย แล้วกาแฟแก้วโปรดของเพื่อนๆเป็นแบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมบ้างนะ